สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นการสอนวิธีการสร้างฐานข้อมูลของระบบเช็คและเงินฝากธนาคารนะคะ ในกิจกรรมของเรา เราจะมีสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร สอง ประเภท ก็คือบัญชีเงินฝากกระแสรายวัน และบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะคะ เราไปดูวิธีการบันทึกฐานข้อมูลบัญชีเงินฝากในโปรแกรม smartbiz กันค่ะ ในหน้าต่างโปรแกรม smartbiz นะคะ เราก็ไปทำงานที่ระบบเช็คและเงินฝากธนาคาร เปิดฐานข้อมูล แล้วเลือกเมนูเพิ่มและแก้ไขบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะ กดโอเคค่ะ กดโอเคนะคะ แล้วก็กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ ตรงนี้เราจะเริ่มทำที่บัญชีเงินฝากกระแสรายวัน รหัส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ เลขที่บัญชี สองห้าศูนย์ ขีดหนึ่ง ขีดสองสามสี่ห้าหก ขีดเจ็ด ชื่อสมุดบัญชี บริษัท เอส ที วี ซี ปวส จำกัด ตรงชื่อสมุด ครูแนะนำให้เธอใส่วงเล็บไว้ด้วยนะคะ ว่าอันนี้จะเป็นบัญชีเงินฝากกระแสรายวัน เราก็จะวงเล็บตัว C ไว้นะคะ ชื่อธนาคาร กดจุดแล้ว Enter นะคะ แล้วก็ไปเลือกธนาคารกรุงไทยค่ะ กด Enter มานะคะ สาขาธนาคาร สาขารามคำแหง เป็นบัญชีประเภทกระแสรายวัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเปลี่ยนเป็นตัว C หรือ Current นะคะ วันที่เปิดบัญชี ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่หกศูนย์ ยอดเงิน balance ก็คือยอดเงินณวันที่ที่เราเริ่มใช้ระบบนะคะ สองเก้าหกสี่ศูนย์ศูนย์ ณวันที่ ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกสาม เปิดไปหน้าที่สองค่ะ ตรงช่องรหัสบัญชีจากผังบัญชีตรงนี้นะคะ ก็คือเราจะต้องระบุว่ากรณีมีการบันทึกรายการเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากกระแสรายวันให้ไปบันทึกที่ บัญชีอะไรนะคะ เราก็จะไปบันทึกที่ บัญชีเงินฝากกระแสรายวัน วิธีการพิมพ์นะคะ นักเรียนสามารถพิมพ์เฉพาะตัวขึ้นต้น เช่นเงินฝากแล้วกด Enter นะคะ โปรแกรมก็จะวิ่งไปที่ผังบัญชี ไปที่ตรงที่มีคำขึ้นต้นว่าเงินฝากนะคะ เราก็ไปเลือกชื่อบัญชีเงินฝากกระแสรายวันมาได้นะคะ กรณีใบนำฝากลงบัญชีที่สมุดรายวันอะไร เราก็กดจุดนะคะ แล้ว Enter ค่ะ แล้วก็เลือกสมุดรายวันทั่วไปนะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะเลือก สมุดรายวันที่เราจะให้ไปบันทึกรายการได้นะคะ กรณีกับรายการเช็คจ่ายให้ลงที่สมุดรายวันทั่วไปเราก็เลือกได้เช่นเดียวกันค่ะ บัญชีเช็คจ่ายให้ลงบัญชีเช็คจ่ายรอนำเงินเข้าบัญชี วิธีการพิมพ์ก็คือพิมพ์คำว่าเช็คจ่ายนะคะ แล้วกด Enter ค่ะ แล้วก็ไปเลือก ชื่อบัญชีจากผังบัญชีมาได้เลยนะคะ บัญชีเช็ครับก็เช่นเดียวกันค่ะ พิมพ์คำว่าเช็ครับนะคะ แล้วก็เลือกชื่อบัญชีเช็ครับรอนำฝากนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ แล้วเราก็บันทึกบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ต่อนะคะ รหัส ศูนย์ศูนย์สอง ตรงชื่อสมุดของบัญชีออมทรัพย์เราก็ใส่วงเล็บไว้เป็นตัว S นะคะ หรือว่า Saving นั่นเองนะคะ เป็นบัญชีของธนาคารกรุงไทยค่ะ สาขารามคำแหง ประเภทบัญชีออมทรัพย์ก็คือตัว S หรือ Saving นะคะ วันที่เปิดบัญชี ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ หกศูนย์ ยอดเงินบาลานซ์ก็คือ สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ณ วันที่ ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกสาม เปิดไปหน้าที่สองนะคะ รหัสบัญชีจากผังบัญชีตรงนี้เราก็ต้องเลือกเป็นเงินฝากออมทรัพย์นะคะ กรณีใบนำฝากลงบัญชีที่สมุดรายวันทั่วไป กรณีกับรายการเช็คก็ลงที่สมุดรายวันทั่วไปนะคะ บัญชีเช็คจ่าย เราก็พิมพ์คำว่าเช็คจ่าย เลือกชื่อบัญชี เช็คจ่ายรอนำเงินเข้าบัญชีนะคะ แล้วก็บัญชีเช็ครับก็ เลือกชื่อบัญชีเช็ครับรอนำฝากค่ะ เมื่อบันทึกรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ แล้วก็ Escape ออกค่ะ เป็นอันว่าการบันทึกฐานข้อมูลบัญชีเงินฝากธนาคารของเราทั้งสองรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดตามดูคลิปต่อไปก็เป็นเรื่องของการบันทึกฐานข้อมูลสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะ สวัสดีค่ะ